ประวัติย่อหลวงพ่อเพชรหรือหลวงตาเล็กแห่งวัดประดู่ทรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาศิษย์เอกก้นกุฏิหลวงพ่อบุญนาคหลวงพ่อสละเถระปัญโยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งสำนักวัดประดู่ทรงธรรมอุปสมบทณ พัทธสีมาวัดประดู่ทรงธรรมเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2529 มีพระธรรมยามุนีอดีตเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอดีตเจ้าวัดพระนันเชิงวรวิหารเป็นพระอุปชาพระศรีรสังวรหรือหลวงพ่อบุญนาคอดีตเจ้าวัดพระประดู่ทรงธรรมรุ่นที่ 9 เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระเทพวรธีหรือหลวงพ่อวินอดีตเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอดีตเจ้าวัดพระบรมวงศ์อิสระวรารามวรวิหารเป็นพระอนุสาวนาจารย์ครูบาอาจารย์โดยตรงของหลวงพ่อเพชร 1 หลวงพ่ออู๋วัดประดู่ทรงธรรมหลวงพ่อบุญนาควัดประดู่ทรงธรรมหลวงพ่อสลับวัดประดู่ทรงธรรมหลวงพ่อผูกวัดประดู่ทรงธรรมหลวงพ่อบุญรอดวัดประดู่ทรงธรรมหลวงปู่ไหนวัดบ้านแจ้งเครื่องรางและวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพชรที่ท่านทำไว้เช่นตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชตะกรุดมหาระงับแบบธรรมดาและแบบพิสดารตะกรุดฉัพพรรณรังสีตะกรุดตีสิงเหใหญ่ตะกรุดเพชรหลีกมีดหมอมหาศาสตราวุธเหรียญรุ่นแรกหุ่นพยนต์พระสมเด็จกฎเองพระขุนแผนโดยตะกรุดหลวงพ่อจะจารเองตามวันตามฤกษ์จึงทำให้ทำได้ทีละน้อยเพื่อสืบสานตำนานและภูมิปัญญาไม่ให้สาบสูญ